เมืองนักปราชญ์ท่านทั้งหลายรู้ไหมอืมถ้าหลวงปู่เสาก็ดีหลวงเรายกมาย่อๆหลวงปู่เสาท่านเจ้าคุณอุบาลีหลวงปู่มั่น หลวงปู่ศรีธาเรานี้มีตั้งแต่จอมนักปราชญ์อยู่ในเมืองอุบลนี้ทั้งนั้นแหละ นี่เราก็ได้ฟังอรรถฟังธรรมจากท่านมานั้นแล้ว ก้าวขึ้นสู่เวที พร้อมหมายมั่นปั้นมือด้วยความมั่นใจที่โอวาทที่ท่านสอนให้เรียบร้อยแล้วว่าแม่นยำต่อการสังหารกิเลสจะไม่มีกิเลสตัวใดต่อกรได้ถ้าปฏิบัติตามธรรมนั้นเราก็นำธรรมนั้น ไปปฏิบัติตัวเองแบบตายสู้เลยหลังจากได้ฟังโอวาทของหลวงปู่มั่นเรียบร้อยแล้วเราจึงพูดสาธุตลอดนะกับหลวงปู่มั่นนี่ไม่เคยจืดจางตลอดมาและจะตลอดไปเพราะได้ถึงใจทุกอย่าง แน่การแนะนำสั่งสอนไม่มีผิดมีพลาดเลยนิดเดียวก็ไม่มีนี่หมายถึงการแนะนำสั่งสอนทางด้านจิตตภาวนา เราก็นำนั้นมาปฏิบัติฟาดกับกิเลสเอาเป็นก็เป็นตายก็ตายหมายพระอรหันต์อย่างเดียวในชาตินี้ขอให้เราได้เป็นพระอรหันต์เป็นที่พอใจแล้วจะเป็นจะตายขอเอาชีวิตจิตใจนี้บูชาพระอรหันต์ด้วยความภาคเพียรของเราก็ฟาดตั้งแต่บัดนั้นมา กิเลสกับธรรมเรียกว่าทะเลาะกันไปวันยังค่ำคืนยังรุ่งซัดกันไปซัดกันมาที่แรกสู้กิเลสไม่ได้นะอันนี้จะว่าพูดหยาบหรือไม่หยาบให้ท่านหลายฟังเอานี่คือภาษาของธรรมต้องพูดอย่างตรงไปตรงมาจึงเรียกภาษาของธรรม ภาษาของกิเลสนี่หลอกลวงต้มตุ๋นได้ง่ายที่สุดง่ายที่สุดโคตรของกิเลสเป็นโคตรแห่งความหลอกลวงต้มตุ๋นแต่ภาษา ของธรรมนี้ไม่มีมีแต่ความจริงล้วนนี่เราก็เอาอย่างที่ว่า ขึ้นไปตั้งหน้าตั้งตาจะฟาดกับกิเลสให้มันให้มันหงายอย่างถ้าเป็นนักมวยก็ไม่ถึงยกว่างั้นเถอะนะเพราะความหมายมั่นปั้นมืออย่างหนักแน่นของเราแต่ แข่งมวยของเรามันสู้กิเลสไม่ได้หรอกสิพอขึ้นไปยังไม่ได้ยกขู่กิเลสต่อยนี่หงายหมาไปเลยฟังที่งอหงายไม่เป็นท่าเขาเรียกหงายหมาถ้าหงายเป็นท่าเขาเรียกหงายแมว หงายหมานี่ร้องแงกแงกแงกเท่านั้นแหละหงายแมวนี่ถึงจะร้องแอวแอวก็ตามมันตบนะแมวนะอันนี้ทีแรกสู้กิเลสไม่ได้หงายหมาลงมา ถึงน้ำตาร่วงสู้กับกิเลสไม่ได้นี่เราฟาดกันถึงน้ำตาร่วงทีเดียวตั้งสติพับล้มผอยตั้งสติพับล้มผอยสู้กิเลสไม่ได้ เสียอกเสียใจเครียดแค้นให้กิเลสแต่ก็มีแต่ กำปั้นของเราที่เสือทั้งตัวมันมีลวดลายขนาดไหนเขี้ยวมันก็เป็นลวดลาย แล้วขนของมันก็เป็นลวดลายทุกอย่างเป็นลวดลายหมดหมด ทั้งเล็บทั้งขนทั้งเขี้ยวของมันเป็นลวดลายนั่นแหละกิเลสมันเป็นขนาดเสือโคร่งนั่นแหละไอ้เราเป็นเหมือนกับหมาตัวหนึ่งไปต่อกรกับมันมันก็ฟาดเอาหงายหลังไปแล้วแงกแงก ทีแรกเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ถอยโกรธไม่ถอยโกรธกับกิเลสถึงขนาดนี้นะขอให้ท่านหลายฟังภาษาธรรมจะมานำมาพูดให้ท่านหลายฟังจากการปฏิบัติมาอย่างแท้จริงไม่ได้มาหลอกลวงต้มตุ๋นท่านทั้งหลายแหละถึงขนาดที่ที่ว่า ล้มหงายลงคือว่าตั้งสติพับล้มเลยล้มเลยไม่มีอะไรเหลือกิเลสฟาดเอามันเคี่ยวจัดทีเดียว ถึงขนาดล้มสู้มันไม่ได้ตั้งสติสตังสู้มันไม่ได้มีแต่ล้มล้มท่าเดียว สุดท้ายน้ำตาล่วงอยู่บนภูเขาฟังให้ดีคำนี้นะ น้ำตาล่วงอยู่บนภูเขาถึงออกอุทานเลยโหมึงเอากูขนาดนี้เทียวนะว่ะ ขนาดที่ว่าน้ำตาล่วงเอาละยังไงมึงต้องพังวันหนึ่ง ให้กูถอยกูไม่ถอยยังไงกูต้องเอามึงให้พังวันนี้กูยอมมึงซะก่อนว่าสู้มึงไม่ได้ลวดลายอะไรมึงเก่งกว่ากู กูจะกลับไปหาครูกูอีกซะก่อนฝึกซ้อมกับครูแล้วกูจะกลับมาครูก็คือใครก็คือหลวงปู่มั่นนั่นเองพอไปฝึกมาแล้วกลับมาอีกซัดกันอีกล้มทั้งหงายหงายหมาอีกสองครั้งสามครั้งมีแต่หงายหมาหงายแมวไม่มีหมาแมวนี่วิ่งเข้าป่าหมดมีแต่หมาออกเพ่นพ่านบนสนามมองไปหมาตัวไหนมีแต่หงายหมาหงายหมาเอาเอาท้องขึ้นฟ้าท้องขึ้นฟ้าคือท้องลงตาบัวมันสู้กิเลสไม่ได้เอากลับไปอีกกลับไปอีกแค่เคียดแค้นเต็มเหนียวเนี่ยท่านหลายฟังความเครียดแค้นอย่างนี้เป็นธรรม มันมุมานะทุกสิ่งทุกอย่างสั่งสมกำลังขึ้นอย่างเต็มที่ไปอบรมจากท่านกลับมาอีกเอาอีกเอาอีก สุดท้ายหงายหมาก็ค่อยค่อยผ่อนตัวลงมาเป็นหงายแมว ถึงจะล้มก็ตามมันตบได้ต่อจากนั้นก็ความหงายแมวก็พลิกเปลี่ยนขึ้นมาเพราะการสู้ไม่ถอยด้วยความโกรธแค้นให้กิเลสนั่นแหละนี่แหละความโกรธแค้นให้กิเลสเป็นธรรมทั้งหลายฟังเสียว่าพอโกรธโกรธจะเป็นกิเลสจะทั้งหมดไม่เป็นก็มีอย่างที่เราโกรธแค้นให้ให้กิเลสนี่ฟาดกันฟาดกันมาหลายครั้งหลายหนกิเลสต้องให้ดู เห็นไหมล่ะกิเลส มีท้องมันกูเหลือมึงก็ล้มให้กูเห็นมีแต่กูล้มให้มึงเห็นทุกทีทีนี้ยิ่งได้ใจใหญ่เลยกิเลสล้มเพราะอะไรเพราะหมัดเราดีสติเราดีปัญญาเราดีความเพียรเราเก่งกิเลสล้มได้เอาละจับจุดนี้ไว้จับจุดนี้ซัดกันใหญ่ซัดกันใหญ่ ต่อจากนั้นแล้วก็ทีนี้จิตใจก็แน่นหนามั่นคงขึ้นทีนี้ไม่ค่อยล้มนะ กิเลสก็ล้มให้เห็นละทีนี้ต่อไปกิเลสค่อยล้มไปเรื่อยพ่อแม่มันไม่ล้มลูกมันก็ล้มให้เห็นหลานมันก็ล้มให้เห็นเอาลูกหลานมันยังไม่ล้มแล้วหมูหมาอยู่ในบ้านของมันก็ล้มให้เราเห็นเอาหมาล้มกูก็พอใจมึงไม่ล้มกูเอาหมามึงซะก่อนต่อจากนั้นกูก็ฟาดแมวมึงต่อจากนั้นฟาดลูกมันหลานมันเอาถึงพ่อถึงแม่มันนี่หมายถึงว่าฆ่ากิเลสเป็นลำดับลำดาตั้งแต่กิเลสตัวย่อยถึงตัวใหญ่ให้ท่านหลายฟังเอานะข้อเทียบเคียง ซัดเข้าไปซัดเข้าไปที่นี่ จิตใจของเรามีความแก่กล้าสามารถแน่นหนามั่นคงมั่นใจตัวเองได้การต่อสู้กับกิเลสจะไม่มีถอยนี่ยิ่งหนักหนักเข้าหนักเข้าความเครียดแค้นที่มันเป็นอยู่ในหัวใจไม่มีถอยเลยเครียดแค้นหนักเท่าไหร่ยิ่งมุมานะยิ่งขยันหมั่นเพียรกล้าแข็งทุกอย่างชีวิตสละได้เลยนี่คือความ โกรธให้กิเลสจะไม่ยอมให้กิเลสขึ้นขี่บนหัวให้พาไปตายกองกันอยู่ในโลกนรกอเวจีนี้อีกต่อไปชาตินี้ขอให้เกิดเป็นชาติสุดท้ายของเราขอให้เป็นพระอรหันต์เท่านั้นนี่ฟาดกันกับกิเลสต่อจากนั้นจิตก็ตั้งหลักตั้งฐานได้
สติปัญญาคล่องแคล่วว่องไวฟาดกับกิเลสที่นี่มีกิเลสหงายให้เห็นเรื่อยๆเนี่ย ต่อไอเราไม่ ที่แรกไม่ค่อยหงายต่อมาไม่หงายมีแต่กิเลสหงายให้เห็นคือกิเลสสู้เราไม่ได้สู้เราไม่ได้ฟาดกิเลสกิเลสขาดสะบั้นขาดสะบั้นจากนั้นก็ก้าวขึ้นสู่สติปัญญาอัตโนมัติ สติปัญญาอัตโนมัตินี่คือหมุนตัวไปเองฆ่ากิเลส
โดยไม่ โดยโดยไม่ต้องยกครูเจอกันที่ไรฆ่าลงไป สติปัญญาอัตโนมัติก้าวขึ้นถึงมหาสติมหาปัญญากิเลสโผล่ขึ้นมาไม่ได้เลยขาดสะบั้นขาดสะบั้นประหนึ่งว่านิพพานอยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมนั่นแล้วเกิดมาแต่โคตรพ่อโคตรแม่ของหลวงตาบัวก็ไม่เคยเห็นนิพพานทำไมมันจึงเห็นว่านิพพานชั่วเอื้อมเอื้อมคืออยู่ชั่วเอื้อมคือว่าจะพ้นจากทุกข์เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กับกองทุกข์ทั้งหลายที่มันหนุนเข้ามามันเป็นฟืนไฟเจ้าเผาไหม้เราให้ลงนรกอีกเราก็เห็นโทษตรงนี้อย่าง ใจขาดสะบั้นเราก็เห็นคุณค่าแห่งความพ้นทุกข์คือนิพพานชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมนี้อย่างถึงใจมันก็ฟาดกันใหญ่แล้วที่นี่เราฟาดกันเต็มเหนียวเนี่ยขอสรุปความเลยตามความสัตย์ความจริงตามภาษาธรรม ที่ได้ปฏิบัติมาให้พี่น้องทั้งหลายฟัง <coughs> ว่า ถึงขั้นมหาสติมหาปัญญาแล้วนี่อันนี้หมายถึงว่าการฆ่ากิเลสนั้น เมื่อธรรมะเข้าถึงสติปัญญาอัตโนมัติเป็นความเพียรอัตโนมัติโดยไม่ต้องบังคับบัญชามีแต่ลังเอาไว้ลังเอาไว้หนุนลังเอาไว้เรื่อยจนกระทั่ง ถึงมหาสติปัญญาเชื่อมกันไปถึงหมดกิเลสตัวไหนแยบออกมาขาดสะบั้นขาดสะบั้นจากนั้นกิเลสพังลงจากหัวใจ สว่างจ้าขึ้นมาทันทีเลยหัวใจเราเคยคิดเคยคาดเมื่อไหร่เมื่อ จิตสว่างจ้าขึ้นมาจิตนี่มันเคยมืดมากี่กับกี่กันกิเลสปิดมันบังมันไว้หมด พระอาทิตย์จะมาร้อยดวงก็ไม่มีความหมายสู้กิเลสที่ปิดบังตานี้ไม่ได้ตาคือใจเรามืดมิดไม่เห็นดีเห็นชั่วเห็นบุญเห็นบาปเห็นนรกสวรรค์อะไรเลยมีแต่อยากทำด้วยความทะเยอทะยานความดีดความดิ้นสร้างแต่บาปแต่กรรม